สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามจากคาบที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันไปแล้วนะคะในวันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุในชีวิตประจำวันมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเรียนรู้กันเลย ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันนะคะเรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงของวัสดุคืออะไรนะคะเมื่อเรานำวัสดุแต่ละชนิดนะคะมาให้ความร้อนหรือทำให้เย็นลงนะคะจะส่งผลทำให้วัสดุนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะเช่นเมื่อไอศกรีมได้รับความร้อนจะทำให้ไอศกรีมเริ่มหลอมเหลวแล้วเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวหรือการทำให้น้ำเย็นลงโดยนำน้ำไปแช่ในช่องแช่แข็งจะทำให้น้ำเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นน้ำแข็งที่เป็นของแข็งนั่นเองค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงของเทียนไขนะคะนักเรียนนักเรียนคิดว่าจากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนั้นเทียนไขมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะเทียนไขมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทำให้ร้อนขึ้นนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของไข่นะคะจากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนักเรียนคิดว่าไข่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่คะ ไข่เปลี่ยนแปลงอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะไข่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะทำให้ร้อนขึ้นโดยเรานะคะนำไข่ไปต้มไข่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำนะคะจากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนักเรียนคิดว่าน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะเราทำให้ร้อนขึ้นนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะเมื่อเรานำน้ำนะคะไปต้มนะคะน้ำก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะจากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนักเรียนคิดว่าน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะน้ำเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยการทำให้เย็นลงนะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะเมื่อเรานำน้ำนะคะไปแช่ในช่องแช่แข็งในตู้เย็นนะคะน้ำก็จะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ จากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนักเรียนคิดว่าน้ำผลไม้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำผลไม้มีการเปลี่ยนแปลงโดยการที่เราทำให้เย็นลงนะคะ สังเกตได้จากน้ำผลไม้เมื่อเรานำไปแช่แข็งในช่องฟิตนะคะ ก็จะกลายเป็นไอศกรีมนั่นเองค่ะนักเรียน และตัวอย่างสุดท้ายที่ครูนำมาให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของไก่นั่นเองค่ะ จากภาพที่ครูให้นักเรียนดูนักเรียนคิดว่าไก่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไก่มีการเปลี่ยนแปลงจากการที่เราทำให้ร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ สังเกตว่าเมื่อเรานำไก่ไปทอดนะคะ ไก่ก็จะมีการเปลี่ยนสีนั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ดูตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุกันไปแล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอกันจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมในหนังสือเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วกลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ